ครับ พารวยครับ ยามมื้อเช้าครับ ด้านล่างสิเป็นงัวเลยครับ วันนี้ออกสายแหน่หน่อยครับ เพราะว่าอากาศเย็นอยู่ครับ ช่วงเช้าๆ ครับ ครับ ยามย่างยังมีกะเผลกกะเผลกครับ เจ็บขาครับ ด้วยความว่ากระดูกสะโพกหลุดครับ ยามมื้อเช้าครับ สิมักมาดมต้นหญ้าเลยครับ อันนี้เบาเลยครับ คงสิกั้นบ่อยู่แล้วครับ <laughs> โอ้ย ด้วยความว่าพาออกสายครับ หาทำเลดีๆ ครับ หลังจากเสร็จภารกิจครับ ครับ ต้นหญ้าต้นนี้สิหอมครับ อันนี้ดมเลยครับ เบาอีกรอบครับ มีเขี่ยพร้อม ครับ หลังจากเข้าป่าครับ ที่เลาะเข้ามาข้างถนนครับ ไปแป๊บเดียวครับ กลับมาบ้านครับ ย่างเลาะพิสูจน์ครับ โอ้ย ครับ ด้านหน้าสิเป็นถนนครับ สวนมะรวยครับ โอ้ย ไปแป๊บเดียวเมื่อยครับ ครับ หลังจากไปได้สักพักครับ กลับมาครับ ขึ้นนอนตึกกะละมังครับ ครับ มีพัดลมบริการพร้อมครับ ขนาดอากาศเย็นนะครับ ยามมื้อเช้าครับ พลิกกลับไปกลับมาครับ ครับ หลังจากไปป่ากลับมาครับ โอ้ย อันนี้นอนแบบสบายครับ โอ้ย เอา เอา ครับ พ้อ FC มาครับ
ต้องทรงนี้แหละ
ครับ ดีใจครับ
อะไร อะไร อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อ้าว
เบื่อ เบื่อที่สุดในประเทศไทย
โดม โดมแล้วครับ